เอาละครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน วันนี้เราจะมา
โก้โก้ป้าน้อย
สอน เดี๋ยว
เออนั่นแหละ
วันนี้เราจะมาสอนทำ
ถามหา ที่ป้าสินเนี่ย
บันไดลับกันนะครับ
คนเราอะนะพอเรามีอะจะพูดให้ฟัง
นี่ ครับ
พี่อะสอนลูกทุกอย่าง
บันไดลับ
พอเรามี
ใครไม่รู้ก็ดูกันเลย
คนก็รู้จัก แต่ถ้าเราไม่มีไม่มีใครจะมารู้จักเรา
ดูก็ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่ากันนะ
แต่ถ้าวันไหนเราทำตัวมีขึ้นมาแล้วเราไม่มีขึ้นมานะเขายิ่งจะสมน้ำหน้าเรา
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
หาพื้นที่โล่งก่อน
ฉันนี่ชอบเวอร์ชอบแสดงชอบโอ
เอาก่อนเถอะครับ
ชอบ
เดี๋ยวผมเอาเป็นแฟลตก่อน
มากไงชอบแสดงไงที่บอกว่าการเธอต้องคิดดู
เอาก่อน
ตอนนี้เธอดูเขาก็อยากรู้จักเธอขนาดเราจะไปหาซื้อที่อะไรยังบอกว่าไปปั่นไปแกล้งแบบว่ามีตังค์จริงไหมอะไรมันมาตั้งหลายครั้งไม่เห็นเอาสักทีไม่เห็นแบบว่าเราอะนะ
ครีเอทีฟ ได้เวอร์ก่อนแปลว่าแบบ ลบทิ้งนะครับ เอาเป็น creative flat
เห็นไหม
และคือพื้นที่โล่ง
ว่าเราสารพัด
ครับ รอมัน
ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็ไม่เอาใช่ไหม
โหลด
ฉันถึงบอกแล้วว่าคนเราเวลามีเขาก็รู้จักเธอตอนนี้เวลาไม่มีเราเธอไม่ให้ถึงมารู้
อย่างแรกที่เราต้อง มีเลยนะครับ
รู้หมดแหละคนอ่ะ
แรกที่เรา
ถึงบอกต้องให้รู้จักบ้าง
ต้องมี
ไปกิน
คือ redstone บล็อกอะไรก็ได้
ไปบ้านแม่สอง
แล้วก็ skeleton
มันเป็นเหล็กกันเหรอ
lever
เอ้านวดเร็ว
แล้วก็นี่ครับบันได
ฉันไม่เอา พอแล้ว
เอาบันไดที่ มี
ทำขายดีกว่าวะ
ผมจะเอาเป็นแบบนี้ครับ
เออจะนวดให้เออ
นวด โอ้โห
นวดไปนะ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนถ่ายวิดีโอก่อน
อันนวดให้พ่อค่ะแมว
เดี๋ยว
อาถ่ายพ่อนวดทุกคนนะการ
เอาอันนี้นะครับ
แม่นอนก็จะนวด
แล้วก็
โอ้
ให้
1 2
นวดให้ลูก
1 2 3
นวดให้พ่อ
แล้วแต่นะครับ
นวดนวดเลยเขาลูกนวด
บ้านท่านจะเป็นอะไร
เออนวดนวดลูกนวดนวด
บ้านใน Minecraft นะ ครับ
อ้าวอ้าวนวดให้พ่อค่ะ
แมวนวดให้
โรคเอาโรคเอาภัยออกไปให้หมดเลยลูก
เดี๋ยวนะ
ไปโอ้โห
แล้วก็
นวดเขาลูกนวด
นวดนานด้วยโอ้โห
ทำ
นานๆนะลูก
นวด
แบบนี้นะครับ
นวดนานๆลูก อ้าว
แล้ว ก็
thank you thank you ไปแล้วยิ้มหวานหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ทำไมไม่กลับหัวให้เราเนี่ยถ้ากลับหัวยังชอบเนี่ยการเนี่ยชอบจังนะอย่างเงี้ยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวส่งไลน์ก่อน
ชอบจัง
ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาทำแบบนี้
เลย
แต่เป็น บันไดขึ้นไป เดี๋ยวเอาพร้อม
หนูตาลูก
กัน คือ
ดูสิครับ
แล้วหลังจากนั้น
น้องภูพรุ่งนี้สอบวิชาอะไร หืม คณิตสอบไหม ลูก
คณิตสอบวันนั้น
ไหนลูก
วันสุดท้าย อ๋อเจ็บ
ไปนวดพ่อปะเอาไปนวดปะคะ
นะครับ แล้วก็วางคุกกี้คริสตัล
<coughs> เอานวดพ่อปะ
มาครับ มันจะทำแบบนี้นะครับ
รูปนี้มันต้องเก็บไว้ตรงไหนวะ อัลบั้ม
แล้วก็นี่ครับ ได้มาเป็นแบบนี้ ก็ วางต่อไป ข้างหลังครับ ต่อ สุกะ
เลือกรูป
ข้างหรือเปล่าจำไม่ได้
น้องภูครับ
เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นล่ะภู
เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิด
หืม
เดี๋ยว
มันไม่เหมือนในนี่หรอก
แต่แม่จะเอาไอ้พวก
นี่ เขาทำโรงแรมอยู่ในซอยเขายังกล้าทำเลยที่ไปอบรมมัน
โอเคได้
มันทำห้องบนโล่งเป็นห้องประชุมนะ
ทำแบบนี้ไปนะ แล้วก็วาง เดี๋ยวมันต้องวางต่อมาแบบนี้ ขออนุญาตขัน
ที่คุยอ่ะ อุตส่าห์ไปกู้เราต้องเป็นเดือนนะเรายังเลาะไม่ได้แต่ถ้าเป็นปีเราพอได้อยู่
โอ้ยขัน ก็วางบล็อกอะไรก็ได้ วางมาครับ แล้วก็ วางให้มันเป็นแบบนี้เลย
เราก็ได้
แล้วก็เอา
ปีเกษตรบ้างเราก็ให้เขาทำมันเกษตรก็ยัง
redstone มา
ให้เขาเช่าก็ยังเป็นที่ของเราอยู่
ก็จริงเขาได้เกษตรแล้วก็กล้ากู้
แล้วก็ วางไว้แบบนี้ เรียบแล้ว ยังดูไม่เนียน
คิวแล้ว
เชียว ทำแบบนี้ แบบนี้
เฮียพัดก็บอกว่าให้เธอไป
นี้
คุยกับยุทธเรื่อง
แบบนี้ แบบนี้
ออกแบบเหรอหลังคาเหรอ
แล้วก็แบบนี้ ทำแบบ
อืม
นี้จนไปสุด
ไม่ได้ไปคุยเลย
แล้วก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับ
ต้องถามแม่ครับ
เดี๋ยวนะ แปลกนะ แล้วแบบนี้มาแล้วเราก็อย่างนี้มันก็เลื่อนมา ก็เดินไป นะครับ เสร็จแล้ว บันไดลับนะครับ
เห็นน้าพรบอกลงตรงนี้มีคนมาดูแล้ว
แค่นี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด
เหรอ
sub แล้วก็ใครยังไม่ได้กดแชร์ก็ ฝากกด
ไม่ต้องเอาแล้วมันไม่ก่อให้เกิดรายได้
แชร์ ด้วยนะครับแล้วก็
เดี๋ยวก็ไปอยู่อีสานไปแล้ว
ฝาก กด subscribe นะครับ
อยู่ตรงไหนลูก
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลูกนู่น บ้านไหน
โอ้ย